ท่านสาธุชนมุตบบริษัททั้งหลายสำหรับตอนนี้เป็นตอนที่16สําสำหรับตอนที่16นี้ก่อนจะพูดเรื่องอื่นก็ขอเตือนกันไว้ก่อนว่ารายการนี้เป็นรายการหนีนรกตอนที่15หนีสิมนเปรีนรกแต่ตอนที่16นี้หนีทุกขุม ทางนี้พะอะไรก็เพราะว่าเป็นเรื่องของวาจาที่ต้องพูดแต่ก่อนจะพูดถึงวาจาก็บรกล,ลาการหนีนรกกันก่อนการหนีนรกขอถือตามแบบฉบับขององค์สมเด็จพระชินนวร์คือพระพุทธเจ้าที่ทรงตัดว่าถ้าบุคคลใดละสังโยชน์สามรายการได้ว่าตัดสังโยชน์สามรายการได้ ท่านผู้นั้นบาปเก่าทั้งหมดตามไม่ทันไม่สามารถลงโทษได้และก็ท่านผู้น,นั้นจะไม่มีการตกมรรไให้เกิดเป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสติฉานต่อไปอีกทุกชาติที่เกิดจะเกิดเมื่อไรจะตายเมื่อไรก็ตามจะวนเวียนแต่เฉพาะ เป็นมนุษย์เทวดากับพรหมล้วต่อไปถ้ามีกําลังเต็มก็ปนานิพานการตัดสังโยตุสามรายการก็ขอบอกกันแบบง่ายๆมาย่อๆพูดมากก็ฟังยากวิธีตัดง่ายๆก็คือหนึ่งให้มีความรู้สึกว่เสมอว่าชีวิตนี้มันต้องตาย เราไม่ประมาทในชีวิตคิดว่าอาจจะตายวันนี้ไว้เสมอและก็เวลาเดียวกันนั้นก็ตั้งอารมณ์แห่งความดีทางไปสวรรค์คือเกาะสิ่งที่มีกำลังใหญ่หนึ่งคือพระพุทธเจ้ายอมรับนับถือพระพุทธเจ้าด้วยความจริงใจยอมรับนับถือด้วยความพระธรรมและพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจ หลังจากนั่นก็ทรงสินห้บริสุทธิ์ถ้ามีกำลังใจละเอียดดีขึ้น <_ d ata> ก็ให้สงกำหนดสิบให้บริสุทธิ์อย่างนี้ท่านเวลาท่านเป็นมนุษย์ท่านก็มีความสุขตายจากความเป็นมนุษย์ก็ไม่พบความทุกข์เพราะเทวดากับพหมไม่มีความทุกข์ที่เมื่อถ้ามีกำลังเต็มอะไรปนานิพันธ์เหมือนนั้นก็พูดกันไว้แค่นี้ก็แล้วกัน เป็นการเตือนใจบรรดาท่านพุทธบริษัทสำ <c oughs> หรับวันนี้ก็ <c oughs> จะแนะนำคาถามมหาเสน่ห์ถ้าถามว่าพระมีคาถามาหาเสน่ห์ด้วยหรือต้องตอบว่ามีถ้าถามว่าใครเป็นครูก็ต้องตอบว่าพระพุทธเจ้าเป็นครูถ้าจะมีคนถามว่า พระพุทธเจ้าทรงตัดกิเลสได้แล้วยังมีเสน่ห์ด้วยหรือก็ต้องตอบว่าคนไหนถ้าตัดกิเลสเต้มมากเสน่ห์ก็มากตัดกิเลสได้น้อยก็เสน่ห์ก็น้อยลงมาถ้ายังตัดกิเลสไม่ได้เลยระงับสิ่งที่ไม่เป็นเสน่ห์พยายามสร้างสรรค์สิ่งที่เป็นเสน่ห์ขึ้นมาก็มีเสน่ห์เหมือนกันคำว่าเสน่ห์แปลว่าความรัก ความรักซึ่งกันและกันเป็นการเยื่อใยแห่งความรักที่ดึงกําลังใจเขาผู้คนอื่นให้มารักเราและก็เราเองก็ถ้าคนอื่นเขาทาเราก็รักเขาเหมือนกันถ้าต่างคนต่างมีมหาเสน่ห์บรรดาเทพพุทธบริษัทโลกนี้จะมีแต่ความสุขจะหาความทุกข์ไม่ได้ความทุกข์จะมีบ้างก็แค่เรื่องขันห้า ขันห้าคือร่างกายมันก็ต้องแก่มันป่วยเป็นเรื่องธรรมดาของขันห้าคือร่างกายและก็มันก็ตายเราจะมีทุกข์อยู่บ้างกับความแก่เข้ามาถึงข้ร่างกายไม่ทรงตัวกำลังไม่ดีความเชื่องช้าก็ปรากฏก็หนักใจอยู่นิดหนึ่ง ความป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นมันก็มีความลำบากอยู่บ้างมีความทุกข์อยู่บ้างความตายจยกเข้ามาถึงก็มีความทุกข์บ้างเพราะมีทุกขเวทนามากแต่นอกจากการทั้งสามอย่างนี้แล้วเราจะมีแต่ความสุขเพราะคนที่มีสเสน่ห์มากก็มีคนรักมากถ้าเราพบปะส,สังสรรค์กับสมาคมใดบุคคลใด เราเป็นคนมีเสน่ห์สมาคมนั้นเขาไม่เกลียดผู <c oughs> ้ที่จะเกลียดก็คือว่าคนที่มีเสน่ห์ไม่เท่าเขามีเสน่ห์น้อยเกินไปมีคนรักน้อยเกินไปอาจจะมีการอิจฉาทิสยากันได้นี่เป็นของธรรมดาแต่แต่พบหน้ากันเข้าจริงๆบ่อยๆอ,อาการอิจฉาทิสยาก็จะหมดไปเหลือแต่ความรัก คาถามหาเสน่ห์ี่มีอยู่สี่ข้อสี่คำหนึ่งไม่พูดปดสองไม่พูดคำหยาบสไม่พูดส่อเสียดสี่ไม่พูดเพอ้อเจ้อเหลวไหลอันนี้จะเป็นคาถามหาเสน่ห์คำว่าคาถานี่มาจากภาษาบาลี <c oughs> แปลว่าวาจาเป็นเครื่องกล่าวก็หมายถึงคำพูดที่เราพูดไปเองคำพูดที่เราพูดออกไปในภาษาวาลีท่นเรียกวาา่าคาถาแต่พอคนไทยพูดเข้าเลยก็เห็นหาว่าเป็นคาถามหานิยมไปเลยเป็นการเสกคาถาไปมาความจริงไม่ใช่นี่พระพูดไม่ใช่หมอศสยศาสตร์หมอเสน่เล่ลมพูด พระพูดถือภาษาบาลีเป็นพื้นฐานเป็นหลักคาถาในที่นี้จึงถือว่าวาจาเป็นเครื่องกล่าวคือคำพูดอาตมาจำถ้อยคำของท่านสุนทรพูดไว้ได้ตอนหนึ่งนกล่าวว่าคนเราจะชั่วหรือดีอยู่ที่ปากจะได้ยากหิวโหวยเพ่อชิวหา นั่นหมายความเป็นจะชั่วหรือดีอยู่ที่ปากพูดเสียงพูดออกไปอยากได้ยากคิ้วโหยก็พราชิวหาคือลิน้นลิ้นเป็นเครื่องเครื่องลิ้นเป็นเครื่องแต่งเสียง <c oughs> วันนี้ร่างกายไม่ดีมากแต่ขอทํางานตามหน้าที่พ็ปล่อยร่างกายดีก็มาดิพูดถ้าไม่ได้พูด,าาด,พดงานก็ไม่เป็นไปตามที่ตั้งใจ ก็ขอพูดทั้งทั้งที่เสียงก็ไม่ดีร่างกายก็ไม่ดีเพลียมากเหลือเกินก็รวมความว่าคนเราจะดีจะชั่วยอยู่ที่ปากการพูดพระพุทธเจา้าท่านบอกว่าต้องการมีสเสน่ห์หนึ่งอย่าพูดปดมดเท็จแต่คนพูดปดมดเท็จนี่ถ้าเขาจับไม่ได้มันก็ดี การยอมรับนับถือยังมีอยู่ถ้าจับคำพูดปวดมดเท็ดได้เมื่อไรเมื่อนั่นแหละความเป็นที่เคารพนับถือก็ดีความเป็นมิตรสหายซึ่งการาการะันก็ดีก็ต้องสลายตัวไปเพราะอะไรพูะเราเป็นคนทำลายประโยชน์เขาในเมื่อเราเป็นคนพูดปวดคนที่คบหาสมาคมด้วยกว็าหายาก <c oughs> เพราะว่าเขาพูดอะไรถ้าพูดกิจการงานกับเราเขาก็หวังไม่ได้ว่าเราจะพูดตามความเป็นจริงเรียกว่าเราจะต้องเป็นคนมีทุกข์มากไม่มีใครอยากคบหาสมาคมด้วยสำหรับคำพูดปวดที่บรรดาท่านพุทธบริษัทอาตมาลงซ้อมหนูแล้วความจริงข้อนี้ก็เป็นั้งงสิทั้งธงรมนะสินไม่แค่พูดปด กรรมบท10บก็เติมพูดหยาบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อเหลวไหลข้อนี้ก็รวมทั้งศีลและก็ทั้งกรรมบท1สบด้วยสำหรับวาจานี้บรรดาท่านหลายอาตมาเคยถามว่าการรักษาศีลห้าระวังตอนไหนส่วนมากจริงๆประว่าหนักใจที่พวะม,มุสาวาท เพราะว่าเขาจําเป็นต้องโกหกเขาถือว่าจําเป็นอย่างการค้าขายที่บรรดาแทนพุทธบริษัทถ้าไม่โกหกมันก็ขายไม่ค่อยจะได้บางทีไม่จําเป็นจะต้องโกหกก็ต้องโกหกเดี๋ยวพ่อาพ้าฟังเลเขาจะเกลียดน้ําหน้าหรือเปล่าก็ไม่ทราบความจริงที่ว่าหนักใจก็ได้กับพวกพ่อค้าแม่ค้า มันดาท่านสตรีทั้งหลายนี่หนักใจมากว่าสินสีข้อพอรักษาได้แต่ว่าข้อมูลสาวาดีหนักใจแต่ความจริงถ้าเราจะไม่พูดโกหกได้ไหมลองไม่พูดโกหกดูดูที่จะรักษาจะขายของได้หรือไม่ได้ของดีเราบอกว่านี่ของดีจริงๆนะไม่หลอกลวงกัน อันนี้ดีขนาดกลางก็บอกนี่ดีขนาดกลางนี่ดีขนาดเลวก็ต้องบอกว่าดีขนาดเลวท่านถามว่าขนาดเลวทำไมจึงว่าดีก็เพราะยังเป็นของดีไม่แต่สลายผ้าไม่ขาดขันไม่แตกแก้วไม่แตกต้องเป็นของดีแต่ว่าอัตราของมันเป็นของเลวยาไปหน่อยสวยน้อยไปนิด เนื้อละเอียดน้อยไปหน่อยอย่างนี้เป็นต้นก็เรียกว่าดีขนาดเลวแล้วก็บอกตามความเป็นจริง <c oughs> ข้อดีหวังว่าบรรดาท่านผู้ธอบริษัท,ทชายหญิงคงไม่หนักใจไม่ตอนหนึ่งเนระื่องราคาของของราคาของของนี่จำเป็นต้องโกหกกันถ้าไม่โกหกกันมันขายราคาแพงไม่ได้ แล้วก็มีปัญหาว่าสมมติว่าของชิ้นนี้ในท่อตลาดเขาขาย10บ,บาทแต่ว่าต้นทนจริงๆมันเป็นบาท2บาทเท่านั้นไม่มากถ้ามีคนเขามาซื้อเขาขอลดไม่ให้ต่อบอก10บ,บาทเขาขอลด9บาทเรือแบ,บาทถ้าต่อนั่นหมายความต้องไป็นสิบาท12บาท คงไม่มีคนซื้อคนไหนเขาต่อให้มันสูงขึ้นเป็นี่ว่าขอลดลงว่าขอลดลงมาอย่างนี้ถ้าเราขายไปแล้วก็เสียราคาท้องตลาดถ้าขายถูกเกินไปนี่มรนดาท่านพุทธบริษัทในสมัยทสงครามโลกคนที่สองอาตมาเคยพบมาตอนนั้นยังอยู่วัดประยุรวงศาวาส จะไปเทศทีน่นครปฐมข้ามสะพานพระพุทธยอดฟ้ามาที่เพารัตไปขึ้นรถยนต์ที่นั่นรถโดยสารไปเจอกระเป๋าถือลูกหนึ่งชอบใจก็เ,เข้าไปซื้อตกลงกับเจ๊ว่าตอนเย็นจะมาเอาเขาเปิดราคาไว้ถามเขาบอกว่าจะาไปแต่ยังไปไม่ได้เพราะไปเทศจะให้สตังก่อนเอาไหม เท่าแก่ก็บอกว่าไม่ต้องเห็นหน้ากันเกือบทุกวันเขาไว้วางใจแต่ว่าพอกลับมาปรากฏของในร้านทั้งหมดเขาเขียนราคาสูงขึ้นไปหมดราคาเดิมไม่มีสมมติว่าราคาเดิมเป็นสิบบาทตอนเช้ามองดูแล้วมันสิบบาทแต่ว่าตอนเย็นกลับมามันกลายไป็นสิบสบาทไปของบางอย่าง กระเป๋าลูกนั้นประเภทเดียวกันถามก็เวลานั่งค่าเงินมาสูงเข้ายี่สิบาทตอนเช้าก็เขียนราคา20บาทในฐานะที่ชอบกันไปบอกว่าฉันเอาลูกหนึ่งฉันไม่ขอลดละเท่าแก่จะลําบากเพราะรู้จักกันดีเท่าแก่เลยบอกว่าท่านไม่ขอลดผมจะลดให้ผมเอาะเอาป8บาท แต่ตอนเย็ยนพอมาถึงปรากฏกระเป๋าประเภทนั้นราคาขึ้นไป25บาทก็เลยถามว่าท่านเอาแกเมื่อเช้านี่มัน20บาทนะนี่แต่ตอนเย็ยน25บาทเชียรสตางค์ไหนมาซื้อเท่าแก่ก็เลยบอกว่ากระเป๋าของท่านอยู่ข้างในครับผมไม่เก็บไว้ข้างในแล้วราคาผมก็เขียนเท่านี้เหมือนกันแต่ว่า ผมรับรตางค์จริงๆแค่18บาทก็ถามว่าทำไมจำเป็นต้องขึ้นราคากตามนี้ด้วยเรามันไวเกินไปเท่าแก่ก็บอกว่าหลังจากท่านขึ้นรถไปแล้วไม่นานนะักประมาณหนึ่งชั่วโมงเศษก็มีเจ้าหน้าที่เข้ามาแจ้งบอกให้ขึ้นราคาของไปเท่านั้นเท่านี้ต้องขึ้นราคาตามนี้เขาว่าของขึ้นไปกี่เปอร์เซนต์ก็แล้วกัน ให้ขึ้นราคาของไปอย่างและกี่เปอร์เซนต์ต้องทําตามเขาก็เลยถามว่าแต่เราไม่ขายตามเขาล่ะเราขายถูกเราจะขายได้ดีเขาขายแพงขายไม่ได้ดีเท่าแก่ก็เลยบอกไม่ได้หรอกครับถ้าไม่ขายตามเขาเราขายเราขายถูกเขาจะส่งคนมาซื้อหมดเมื่อซื้อหมดแล้วเราก็ไม่สามารถจะหาของราคาเท่านั้นมาขายได้อีกเพราะเขาขายแพงขึ้น มันมีความจำเป็นต้องขายตามเขาแต่ในที่สุดท่านเด็กแกก็เอากระเป๋าให้มารับเงิน18บาทตามเดิมเขามีความซื่อสัตย์ดีแต่ว่าป้ายที่เขียนไว้นั่นเป็นราคา25บาทแกก็สั่งว่าถ้าใครถามท่านให้บอกเขาว่าราคา25บาทนะครับไม่งั้นผมเสียแน่ ต่ความจริงเอาอาตมามาถึงว่าคนนั้นถามนี่ถามก็เลยบอกว่าจะบอกราคากันเลยราคาไม่ต้องบอกกันป้ายเขาเขียนเท่านี้ก็เชื่อเท่านี้ก็แล้วกันผมใจเท่าไรเป็นเรื่องของผมให้ถือว่าป้ายเขาเขียนไว้เท่านี้ก็แล้วกันตั้แต่มาถึงญาติโยมพุทธบริษัทที่จะต้องบอกราคาเกิน ความจริงถ้าบอกขอราคาสิบมาขอราคาสองบาทเราขายสิบบาทเขาค้อลดแปดบาทแล้วก็บอกก็ไม่ได้หรอกฉันซื้อมาเก้าบาทห้าสิบอันนี้ฉันได้ยี่สิบห้าสตางค์ได้ห้าสิบสตางค์เท่านั้นเองถ้าจะลดก็ลดได้เพียงยี่สิบห้าสตางค์อย่างนี้ก็โกหกเป็นมุสาวาทถ้าเป็ไงจริงจะไม่เป็นมุสาวาทก็ต้องตอบเขาเฉยๆ ว่าของต้นทุนมันแพงต้องขายเท่านี้ถ้าจะลดได้ก็ลดเพียงได้แค่ห้าสิบสตางค์ยี่สิบาสตางค์ลดเกินกว่านั้นไม่ได้เพราะต้นทุนมันแพงถ้าเขาถามว่าต้นทุนแพงราคาเท่าไหร่ก็ตอบเฉยๆบพรว่าของมันหลายชิ้นเดียวกันบอกยากเพราต้องเปิดตำราเท่านี้ก็หมดเรื่องเราไม่เป็นภาษาวาด กลมความว่าคนที่พูดมุสาวาทเป็นคนไร้สัจจะคนเกลียดแต่พูดตามความเป็นจริงบรรดาแพทพธิริษัทชายหญิงไปที่ไหนใครก็ชอบคนทุกคนต้องการรับฟังวาจาที่ตรงตามความเป็นจริงแต่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทชายหญิงก็ต้องระวังเหมือนกัน <c oughs> การพูดตามความเป็นจริงนั้นต้องเลือกเวลา อย่าพูดจนกระทั่งเขามีความเสียหายตัวหน้าประชาชนเกินไปต้องใช้ปัญญาด้วยว่าความจริงข้อนี้เราควรจะพูดที่ไหนในเวลาพูดนั้นเป็นเวลาควรพูดแล้วด้วอย่งถ้าเป็นเครื่องเครื่องสะเทือนใจเขาบุคคลผู้รับฟังเวลาที่เขาอารมณ์ไม่ดีจะเพิ่งพูดความจริงรอเวลาอารมณ์ดีจิตใจเขาสบาย พูดอ้อมหน้าอ,อมหลังไปก่อนเห็นท่าว่าเขาจะยอมรับแล้วก็ไม่โกรธจริงควรพูดถ้าพูดไปแล้วผู้รับฟังโกรธบรรดาท่านพุทธบริษัทนั่นหมายถึงความตายจะเข้ามาถึงผู้พูดตามที่พูดกันบอกว่าวาจารจริงเป็นวิญญาเป็นวาจาไม่ตายแต่คนพูดตามความเป็นจริงอาจจะตายได้อันนี้ต้องระวังให้มาก ก็ถือว่าถ้าราพูดตรงไปตรงมาตามความเป็นจริงในบรรดาญาโย,โยมพุทธบริษัทชายหญิงเลือกเวลาเหมาะเวลาสมใช้ปัญญาหน่อยอย่างนี้ถือว่าจาเป็นทิ์ท่านจะมีความสุขมากในฐานะที่คนหลายมีความไว้วางใจในท่านสำหรับขั้บบทสิบเลิกสิ้งข้อนี้อธิบายกันยาวข้อนี้มันยาวไปหน่อยนะ ต่อมาข้อหนึ่งคือวาจาหยาบวาจาหยาบเป็นเครื่องสะเทือนใจนี่มันดาญาโยงพุทธบริษัททางหลายถ้าไม่จำเป็นอยาพูดเลยแต่ความจริงบางกายก็จำเป็นต้องพูดจำเป็นต้องใช้แต่คนใช้เฉพาะบุคคลที่มีความจำเป็นของเราอย่างคนที่อยู่ในปกครอง จะเป็นลูกหรือจะเป็นใครก็ตามเถอะเพราะคนเรามีนิสัยสองอย่างคนที่มีนิสัยละเอียดที่เป็นคนดีมากคนประเภทนี้ชอบปลอบชอบหลอบ,อบ,ลอบแล้วค่อยพูดค่อยจะมีเหตุมีผลรับฟังและปฏิบัติตามคนประเภทนี้ทูตจาหยาบตึงต่งค,คลุมครามไม่ได้เสียหายกันเลย ทั้งนี้พระอะไรยพาะเธอมาจากสวรรค์ถ้บาบงปังคนเป็นคนนิสัยหยาบมาจากอบายภูมิถ้าพูดอ่อนโยนอ่อนหวานเสร็จแกขี่คอแน่คนประเภทนี้ไม่ต้องการวาจาดีต้องใช้วาจาหยาบตึงตั้งคม่มครามอัน,นี้จะเพราะคนในปกครองของเรามีความจำเป็นต้องใช้เหมาะกับนิสัย แต่สำหรับกับเพื่อนบ้านพันดาญาโยมทั้งหลายอาตมาคิดว่าใช้วาจาอ่อนโยนดีกว่าวาจาอ่อนโยนนะอ่อนหวานนี่เป็นประโยชน์มากทั้งนี้พ่อะลรเพระรว่าจะพูดที่ไหนใครก็ชอบจะพูดไหนใครก็รักแต่ว่าสำหรับเพื่อนที่คบหาสมาคมกับสนิทก็ไม่แน่นัก บางทีไปพูดเพราะเพราะเข้าเกด่าเอาเลยหาว่าด่าจริตนึงคำว่าวาจาหยาบนี่ก็ดูเฉพาะบุคคลบางคนได้เพื่อนคบหาสมาคมมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็ก <c oughs> อาตมาพบท่านท่านหนึ่งสมัยที่ยังไม่แก่นักอาตมายังไม่แก่เกินไปนะเวลานั้นเวลานี้ปัญหาหนุ่มจะไม่ได้อยู่แล้ว มีแรงมาพูดได้กับุญตัวเวลานั้นยังไม่แก่เกินไปไปพบคนคนหนึ่งเคยเรียนหนังสือชั้นปฐมเมดียกันเธอเป็นอธิบดีกรมกรมหนึ่งพอไปพูดวาจาหวานๆเข้ากระชักกระชากเสียงว่าทำไมต้องพูดอย่างนี้เมื่อสมัยเป็นเด็กอย่าลืมนะว่าเรียนหนังสือโต๊ะเดียวกัน ความเป็นใหญ่เป็นโตสําหรับเพื่อนรักไม่มีสําหรับเรากับท่านเขาว่าอย่างนั้นว่าเพื่อนกันไม่มีอะไรใหญ่กว่ากันห้ามยกย่องนสนเสริญกันแบบนั้นนี่แบบนี้เขาก็มีนะแล้วก็มีคนหนึ่งเพื่อนกันซึ่งเขาเป็นฆราวาสเขาก็ไปพบเพื่อนของเขาเหมือนกันคนนี้ออกมาจากโรงเรียนแล้วก็ไม่มีงานราชการทํา เธอไม่อยากจะทำอยากทำงานส่วนตัวก็เดินไปเดินมาแบบพวกค้าหับเร่แต่ความจริงไม่ได้หับติดต่อของที่น้นเอามาขายที่นี่ติดต่อที่นี่ไปขายที่น่นรู้สึิวไรได้ดีไรายได้ของเธอดีมากบางวันสมัยนั่นค่าของเงินยังยังแพงอยู่ก๋วยเตี๋ยวชามละห้าสตัง์ บางวันเธอได้กําไรเป็นร้อยๆนับเป็นร้อยบา,บางวันถึงพันอย่างไม่ได้เลยก็สองสามร้อยบาทนี่แค่เฉพาะกําไรรวยมากดีก็ดีว่ารับราชการเธอไปพบเพื่อนคนหนึ่งไปที่บดีเหมือนกันคําว่าเหมือนกันเหมือนกับเพื่อนอาตมาอีกคนไว้ถึงก็ยกมือไหว้วขครับท่านครับผมเขาให้ นายอธิบดีหันมาด่าเลยบอกนี่มึงจะมาพูดกับกูบกอย่างนี้กูไม่ใช่นายมึงกูเป็นเพื่อนของมึงที่หลังห้ามพูดนะนายัดนก็บอกว่าท่านเป็นอธิบดีเขาแกก็เลยกระชากเสียงมาใหม่บอกกูเป็นอธิบดีสําหรับคนอื่นไม่ใช่อธิบดีของมึงมึงเป็นเพื่อนกูไปกินเหล้าด้วยกันชัว์ไปกินเหล้าลก,กันเล,เลยเรร่องความวาจะหยาบต้องดูเฉพาะบุคคลที่ควรไม่ควร รวมความว่าแม้ถ้าใช้หวานหวานเกินไปสําหรับเพื่อนก็ไม่ดีเหมือนกันแต่กล้าวเกินไปสําหรับเพื่อนบางคนก็ไม่ดีเหมือนกันต้องเลือกว่าจาใช้รวมความว่าใช้วาจานิ่มนวลไม่หยาบคายมีประโยชน์กว่าเป็นที่รักขบุคคลทั่วไปนี่ว่าสำหรับคนทั่วไปนะเป็นคาถามาสเสน่ห์เหมือนกัน เวลามเหลือห้านาทีย้ำไปมากซอยไปมากมันจะยุ่งแล้วลุงตามันจะไม่จะจบไม่ทันเสียงก็แห้งลงมาทุกทีแรงมันหมดมันยังไม่ตายก็พูดไปก่อนพูดมันขาดใจตายไปเลยก <c oughs> รวมความต่อไปวาจาสอเสียดเรื่องการยุแยงแต่แคงแสะปัญดาแทนพุทธบริษัททั้หลายอย่าให้มีเด็กขาด อันนี้ไม่มีประโยชน์สำหรับเราเลยท่านเรายุเขาให้แตกกันก็อย่าลืมหอกนั้นมันจะสนองเราอย่าลืมว่าคนทุกคนเนะี่ยเขามีปัญญาทีแรกแต่เขายังไม่พบหน้าซึ่งกันและกันเขาอาจจะเชื่อเราในคนที่มีปัญญาเบาคือจิตสามไร้ปัญญาาแล้วกัน รับฟังแล้วก็เชื่อเลยประเภทนี้ก็มีแบบนี้สร้างความแตกาวให้เกิดขึ้นมาเยอะคนบางคนเขาใช้ปัญญาก็มีเหมือนกันถ้าบังเอิญเขาพบหาสมะเขาพบกันเข้าตายสวนเข้ามาไรวาจาที่เรายุยงตะแคงแสไว้มันไม่ตรงตามความเป็นจริงตอนนี้ดับบรรดาญาโยมพุทธบริษัทชายหญิงเรื่องร้ายก็ตกกับเราเขาเกลียดอำนาจ ดีไม่ดีแทนวาจาจะต่อว่าใกลไปาวุธไปก็ได้ก็าอาจจะจ้างคนมาฆ่ายตายแล้วเขาจะฆ่ายเองก็ได้ข้อนี้อย่าทำลนสำหรับอีกวาจาหนึ่งคือวาจาเพอเอ้อเจ้อเหลวไหลคือวาจาไร้ประโยชน์ที่บรรดาแทนพุทธบริษัทอย่าใช้เป็นอิงขาดพูดไปมันก็เหนื่อยเปล่าถ้าคนเลวเขารับฟังก็ฟังได้ แต่ถ้าเป็นการเล่านิทานไม่เป็นไรไม่ไรประโยชน์สร้างความรื่นเลึงบันเทิงใจเกิดกับผู้รับฟังนิทานใครๆก็ยอมรับว่าไม่ใช่เรื่องจริงแต่วาจาที่พูดกับเพื่อนถึงแม้มว่าไม่ใช่วาจาที่เป็นงานเป็นการแต่พูดไปไร้เหตุไล้ผลน่บรรดาเต็มพุทธศาสตร์นิกชนอย่าเชื่ออย่าพูดเลย ทางนี้พ่ออะไรพ่อพูดไปเราก็เป็นคนเสียบันหลังได้ไปเจอหน้ากันเข้าหรือเขาไปพบกันเขาไปพบกับคนอื่นใดเขาจะกล่าวว่าไอ้หมอน,นั่นอีหมอน,นี่มันไม่ไดีพูดส่งเดชไร้ประโยชน์ต่อไปข่าวนี้กระจายมาก,กาาไปทรายก็ตามทีเราก็เป็นคนเสียเท่านั้นที่หลังจยพูดอะไรกับใครเขาเขาก็ไม่อยากจะฟังถ้ามีความทุกข์ ปรารถนาจะขอความช่วยเหลือเขาก็ไม่อยากช่วยเราก็ไม่เชื่อวาจาของเราที่ระบ,บรรดาท่ทนพุทธบริษัททั้งหลายตามที่สุนทนพูดตนว่าไว้ว่าความจะชดและดีอยู่ที่ปากจะได้ยากหิวโหวยเพราะจิวหานี่เป็นความจริงถ้าเวลาเป็นคนพูดดีหนึ่งพูดตามความเป็นจริงสองไม่พูดหยาบคายใช้วาจาไพเราะ สมไม่ส่อเสียดไม่ยุยงส่งเสริมเขาให้แตกราวกันสใช้วาจาเฉพาะที่วาจาที่เป็นประโยชน์ทั้งสี่ราการนี้คำว่าโทษไม่มีกับเรามีแต่คนเท่านั้นจะไปที่ไหนใครจะพูดที่ไหนใครก็อยากรับฟังเขาชื่อเขาถือว่าวาจาเป็นทิพย์อลบ,บันดาแทนพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้แรงก็จะหมดพอดีพูดไปเสียงก็กลัวไปเสียงก็แห้งไป ทนมาถึงเวลา30นาทีพอดีก็ขออำลาหเต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิ์วิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี